ตอนนี้กำลังฮิตนะครับ ตัดน้ำตัดไฟ แต่ว่าท่านต้องเบิ่งว่าท่านสามารถเฮ็ดได้ตามกฎหมายบ่ เออเห็นรัฐบาลเขาตัดน้ำตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์ <laughs> ไปเฮ็ดนำเขา ครับบางเทื่อเขาเดือดร้อน ครับเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเฮาเด้ครับเฮามีสิทธิ์เฮ็ดบ่ล่ะ ครับอันที่จะเว้าถึงนี่คือเรื่องผู้ให้เช่า ก็คือผมนี่มีบ้านให้คนเช่า มีคอนโดให้คนเช่ามีแฟลตให้คนเช่ามีอาคารบ้านตึกให้เขาเช่าเสือนอนกินเลยเพิ่นว่า เออหรือเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของกิจการ พวกแมนชั่นต่างๆนี่ลงทุนเทื่อเดียวนอกนั้นก็เก็บกินไปเรื่อยๆจนตาย ผมตายแล้วลูกหลานผมก็บริหารต่อ แม่นบ่ครับคนก็จะมาเช่าอยู่บ่เช่าบ่ตุดเด้หรือโรงแรมพวกรีสงรีสอร์ทโรงแรมแบบ รายชั่วโมงหรือรายวันหรือรายเดือนรายปีก็แล้วแต่ ครับแต่ว่าบางเทื่อ ค่าเช่าเก็บบ่ได้ก็ทุกข์คือกันเด้เห็นบ่มันเป็นข่าวค่าเช่าก็บ่จ่ายแล้วก็ทิ่มขยะทิ่ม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 ไว้แล้วก็หนีเลยล็อกห้องไว้อย่างดีเจ้าของห้องมันไปไสว่าไปส่องเบิ่งโอ้ขี้ขยะเต็มห้องเอากุญแจไขเข้าไปตัดสายยูเข้าไป ขยะว่าแม่น หลายกว่าอยู่ตลาด ครับก็ขนออกไปถิ่มใส่ถุงดำออกไปคน มาเก็บขยะนั่นสามคนสี่คนแม่บ้านเป็นลมก็มีมันเหม็นมันเน่ามันอยู่ก็จักมันอยู่แนวใดเห็นบ่ บ่แม่นว่าเป็นเจ้าของสถานที่มีหม่องให้เขาเช่าแล้วสิมีความสุขได้ <laughs> บางเทื่อก็เจอ ผู้เช่าเขาขี่กระไลผู้เช่าบ่ยอมจ่ายค่า ค่าเช่าลำบากอยู่คือกันเด้ เออที่นี่ถ้าเขาบ่จ่ายค่าเช่าท่านจะมีมาตรการหยังล่ะครับไปดำเนินการแบบเขานะ เออดำเนินการกับเขาอ่ะ อืมบางเทื่อเห็นเขาเฮ็ดเฮาไปเฮ็ดมันซวยเด้คนอื่นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้ครับ แม้ว่าไปตัดน้ำตัดไฟเขาได้บ่เขาบ่จ่ายค่าเช่าเดี๋ยวบอกพี่น้องฟังครับ คนมาเช่านี่นะครับอืมบางเทื่อเขาก็ จ่ายค่าเช่า เป็นรายมื้อ แม่นบ่ครับแล้วแต่ว่าเฮาให้เช่าแบบใดเช่ารายวันรายชั่วโมงก็มีเด้ สองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเช่าคืนหนึ่งเช่ามื้อหนึ่งเช่าสามมื้อเช่าห้ามื้อหรือเช่าเป็นเดือนเช่าเป็นปี เช่าเป็นสิบปีก็มีครับแล้วแต่จะตกลงกันแบบใดก็ตามแต่ บาดนี้จ่ายค่าเช่าท่านจะจ่ายแบบใดล่ะ อืมจ่ายทุกสิ้นเดือนจ่ายทุกวันที่หนึ่งจ่ายทุกวันที่สิบห้าเออสามมื้อจ่ายเท่านึงแปดมื้อจ่ายเท่านึงก็แล้วแต่ตกลงกันกฎหมายบ่ได้ห้ามแล้วแต่ท่านจะจ่ายกันแนวใด แต่ว่าถึงเวลาที่จะต้องจ่ายเขาท่านจะต้อง ชำระค่าเช่าให้เขาเด้ครับ รายเดือนทุกสิ้นเดือนสิ้นเดือนก็ต้องจ่ายเขาเลย นะมาครับจ่ายทุกวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าปุ๊บก็ต้องจ่ายเขา เออมันตกลงกันไว้แบบนั้น ที่นี่มันก็จะมีพวกจ่ายช้าครับ <laughs> จ่ายช้าพอถึงเวลาปุ๊บ อ้าว อืม สามสิบต้องจ่ายหรือทุกสิ้นเดือนพุ่นแล้วก็เลทไปวันที่สี่ที่ห้าพุ่นเห็นบ่ท่านเป็นผู้ให้เช่าท่านจะเฮ็ดแนวใด เออไล่หนีเลยบอกหรือว่าเออมันก็จ่ายมาทุกวันที่ห้าเด้ล่ะตกลงกันก็จริงอยู่สามสิบแต่ว่ามันก็บ่เกินวันที่ห้าจัก จักเทื่อได้เอาเอาลูกมารวยกันก็บ่เป็นหยังครับก็ถือว่าเป็นวันที่ห้าไป มันจ่ายช้าแต่ว่าบางเทื่อช้าจนข้ามเดือนจังซี่มันก็บ่ไหวเลยครับ เออมันช้าเกินไปมันช้าแฮง เออ หรือจ่ายอยู่แต่จ่ายบ่ครบนี่ก็อีกพวกนึง สมมุติว่าค่าเช่าบ้าน สามพันห้าร้อย ฮอดมื้อ สิ้นเดือนเอามาจ่าย บ่ได้จ่าย สามพันห้าร้อย เด้จ่าย สองพัน อีก หนึ่งพันห้าร้อย ค้างไว้ก่อนวันที่สิบแปดเด้ออีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะลางเทื่อก็จ่ายก่อน พันหนึ่ง จังซี่ หมุนบ่ทันหาบ่ทันเห็นบ่พวกจ่ายบ่ครบ ผู้เป็นเจ้าของบ้านสถานที่ที่ให้เขาเช่า ตึกรามบ้านเฮือนนั้นเฮ็ดแนวใดนี่เฮ็ดแนวใดถามเนี่ยเออมันบ่จ่ายตามที่ ตกลงกันเดือนละ สามพันห้าร้อย มันก็มาจ่ายก่อนห้าร้อย แปดร้อย พันหนึ่ง สองพัน นานๆเทื่อนึงจังจ่ายครบ อืมลางเทื่อ สามพันห้าร้อย มันก็จ่าย สามพัน ค้างไปห้าร้อยจังซี่ก็มีอ้างว่าต้องไปซื้อ นมให้ลูกเห็นบ่เฮาก็เห็นอกเห็นใจกันเออ หรือจ่ายแบบผิดรูปแบบล่ะตกลงกันว่าโอนเข้าบัญชีเด้อ บ่ต้องมาจ่ายสดๆกับข่อยข่อยบ่รับเงินสดโอนเข้าบัญชีมันก็บ่โอนอ้างว่าอืมบ่มี เขาเอิ้นหยังล่ะ แบงกิ้งโมบายหยังซี้นะหรือบ่ได้ไปธนาคาร เอาเงินสดให้เจ้าซะ เออตกลงกันแนวนึงหรือว่าให้จ่ายเงินสดก็ขอโอน เงินสดบ่มีจะโอนให้เขาบัญชีมันจะมันไปยุ่งยากบัญชีเขานะครับ แม่นบ่ล่ะตกลงกันแบบใดก็ต้องจ่ายแบบนั้นเด้ หรือบ่จ่ายเลยพวกเหี้ยเลยสิ้นเดือนปุ๊บบ่จ่าย อืม จ่ายนิดนึงก็บ่จ่าย สามพันห้าร้อย จ่ายจักแปดร้อยก็ยังดีบ่จ่าย เออสิจ่ายทั้งโอนก็บ่จ่ายจ่ายสดก็บ่จ่ายพวกนี้ก็มีครับที่นี่ถ้าท่านมีลูกค้าแบบนี้นะท่านจะเฮ็ดแนวใด เออผู้เช่านี่นิสัยแบบนี้ล่ะมีแบบจ่ายช้าจ่ายบ่ครบจ่ายผิดรูปแบบแล้วก็บ่จ่ายเลย อืม ท่านจะเฮ็ดแนวใดครับ เอาละมาตรการที่ท่านจะดำเนินการกับเขาได้นั่นท่านก็ต้องเบิ่งแน่บ่มาเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยเมื่อเขาผิดสัญญา อืมเช่านะครับ ผิดสัญญาเช่าก็คือเอาเรื่องที่บ่จ่ายค่าเช่าเนี่ยเป็นหลักเลย ครับท่านเสียหายท่านมีสิทธิ์ดำเนินการได้เลยแต่ดำเนินการแนวใดท่านต้องเบิ่งข้อกฎหมายเด้ ท่านต้องเบิ่งขั้นตอนของกฎหมายว่าเขาเฮ็ดหยังแน่ แม่ว่าล่ะหนึ่งเรียกร้องค่าเช่าได้ทวงถามได้ นางน้อยเจ้าค้างค่าเช่ายาย อืมตอนไหนเจ้าจะมาจ่ายเออก็ทวงถามเขาดีๆบอกกล่าวเขาหรือเฮ็ดหนังสือทวงถามเขาบ่แม่นออกประกาศเลย ออกหอกระจายข่าวเลย ห้องหมายเลขสิบสาม <laughs> บ่จ่ายค่าเช่าค้างอยู่ เอ่อสามงวดขี่ที่ขี่เหนียวสิไล่หนีอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ฝ่าวมาจ่ายเด้อประกาศทั่วไปแบบนี้ก็บ่ได้เด้ครับแต่ไปทวงหนี้แบบนี้ก็เสียหายเด้ไปทวงค่าเช่าเขาถือว่าเขาเป็นหนี้ท่านท่านไปทวงหนี้แบบนี้ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทวงหนี้มีนะครับอาจจะเข้าเนื้อแหละครับไปทวงหนี้แบบนี้เออต้องทวงด้วย อืมกฎหมายบ่แม่นไปท่วงด้วยอำเภอใจกับ ท่านจะเรียกร้อง ดอกเบี้ย เบี้ยปรับเงินเพิ่มหยังก็ว่าไปถ้าไม่มีตกลงในสัญญาว่าถ้าจ่ายช้ามีเงิน เบี้ยปรับหรือคิดดอกเบี้ยเด้อดอกเบี้ยผิดนัดอ่ะ เพราะว่าจ่ายค่าเช่ามันเป็นเงินไงตกลงกันเป็นเงิน ฮอดมือเอาข้าวสารมาจ่ายแทนได้บ่ แม่ข่อยดำหน้าเกี่ยวแล้วบัดนี้สีแล้วเอาข้าวมาให้แทนค่าเช่าได้บ่เออตกลงกันจ่ายเป็นเงินเลยครับ แต่ว่าถ้าเจ้าของสถานที่เขายอมว่าเออข่อยก็สิไปซื้อข้าวสารพอดีแม่เจ้าเอาข้าวหยังแล้วมาให้โอ้ยข้าวใหม่ตัวครับข้าวมะลิอย่างดีเลย เออเอาตีราคากันไปก็จบแทนค่าเช่าไปว่ากันไป อืมสองสอบสามสอบว่ากันไป แม่นบ่ครับแต่ว่าถ้าเขาบ่ยอมเขาจะเอาเงินท่านต้องจ่ายเป็นเงินเด้จะเอาเขามาจ่ายแทนบ่ได้เด้ คิดดอกเบี้ยตกลงกันแบบได้ว่าไปเออเสียหายซ้ำใดบาดนี้จ่ายซ่า อืมเขามีความเสียหายบ่แต่มีเสียหายเขาก็เรียกร้องได้ผู้เป็นเจ้าของสถานที่ก็เรียกร้องได้ครับหรือมีเงิน ประกันว่างไว้ เออจะรีบเงินประกัน จ่ายซ่า จ่ายบ่ตรงจ่ายผิดรูปแบบ อืมจ่ายบ่ถูกใจ เจ้าของบ้านจังซี่ ริบเงินประกันถ้ามีในข้อตกลงในสัญญาเขาก็ริบได้เลยครับเป็นต้นว่าท่านวางเงินประกันไว้ค่าเช่าไว้ เจ็ดพัน จังซี่ แม่นบ่ครับเออวางประกันไว้สองเดือนค่าเช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย ท่านบ่จ่ายเดือนนึงปุ๊บก็หักเงินค้ำประกันเลยเดือนนึงเงินประกันเหลืออยู่ สามพันห้าร้อย เออเดือนที่สองบ่จ่ายหักเบิดเลยจบ เงินประกันเอามาเป็นค่าเช่า ท่านก็ต้องหาเงินมาวางประกันใหม่ถ้าบ่หาเงินวางประกันใหม่ภายในสิบห้ามื้อสัญญาเช่าสิ้นสุดเขาก็ไล่ท่านออกจาก ห้อง จากบ้านเช่าได้เลยถ้ามันมีข้อตกลงในสัญญาครับแล้วบัดนี้ถ้าจะฟ้องร้องท่านก็ต้องบอกเลิกสัญญาไปก่อน บอกเลิกสัญญาว่าที่เช่ากันนี่ยกเลิกเด้อเพราะเจ้าบ่จ่ายค่าเช่าหรือเจ้านี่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 ผิดสัญญาข้อนั้นข้อนี้ว่าไปแล้วก็ไปฟ้องร้องครับ ที่แล้วตอนไหนก็ตอนนั้นล่ะ ฟ้องไป อืม แต่ผมบอกเลยว่าในกรณีเจ้าของผู้ให้เช่าไปฟ้องศาลนี่นะครับโอ้ลำบากหลาย ครับถ้าเขาสู้ขึ้นมานะครับดึงเกมเขาก็อยู่ไปเรื่อยๆได้ครับสุดท้ายแล้วบังคับคดีก็บ่มีหยังให้ เออบ้านเจ้าของก็บ่มีตัวมันจังมาเช่า แม่นบ่ครับแต่บางคนก็บ่แน่เขามาเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดบ้านเขามีหลังบางใหญ่อยู่ต่างจังหวัดอยู่เชียงใหม่บ้านหลังบางใหญ่ก็เรื่องหาดเลยแต่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่บนเขาบ่มีบ้านเขาเช่าอยู่ก็เป็นได้ แม่นบ่ครับท่านก็ไปยึดเขาอยู่เชียงใหม่พุ่นครับ อืม ไปบังคับคดีอยู่บ้านเขาอยู่เชียงใหม่ไปสืบทรัพย์ว่าเขามีทรัพย์สินหยังแต่เขาค้างค่าเช่าศาลตัดสินแล้วเป็นหนี้อยู่ เจ็ดหมื่น บ่ยอมจ่ายเอาไปบังคับคดีว่าไป แต่ส่วนมากก็บ่มีหยังบ่มีหยังก็บ่ได้ครับนอนกอดคำพิพากษาไว้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นผู้ให้เช่านั่น เขาก็ต้องเลือกผู้ให้เช่าผู้เช่านำผู้ให้เช่าก็จะเบิ่งเด้ ผู้เช่าเป็นแบบใดเป็นข้าราชการบ่เฮ็ดงานหยังก็ถามสอรอสอแหลบางเทื่อเอามาถามหยังข่อยเช่าข่อยมีเงินจ่ายค่าเช่าเจ้า เจ้าข่อยข่อยเช่าเป็นหยังบางคนเขาบ่ได้เด้ เขาต้องถาม อืมเฮ็ดงานอีหยังตำแหน่งอีหยังเขาย่านเขาบ่จ่ายค่าเช่าเขาย่านเขาบ่ได้เงิน เขาเจอมาหลายแล้วแบบนี้นะเออ บาดนี้มาเว้าเรื่อง ท่านจะไปตัดน้ำตัดไฟเขาได้บ่สมมุติว่าเขาบ่จ่ายค่าเช่า เออสองเดือนก็แล้วสามเดือนก็แล้วบ่จ่ายเลย อืมเฮาเป็นเจ้าของ สถานที่ เอ่อ ตัดน้ำตัดไฟ มันบ่มีไฟมันก็อยู่บ่ได้ มันบ่มีน้ำมันอาบน้ำบ่ได้แม่นบ่ครับ เออมันก็อยู่บ่ได้ล้างถ้วยล้างแก้วบ่ได้มันก็อยู่บ่ได้มันอยู่บ่ได้มันก็ต้องหนี แม่นบ่ครับหรือมันต้องหาเงินมาจ่ายเฮา เฮาคิดง่ายๆว่าเฮาเป็นเจ้าของนะครับ เออมันเฮ็ดได้บ่ล่ะครับยังจะไปหาเฮ็ดทั่วทีปได้ไปตัดน้ำตัดไฟเขาเฮ็ดบ่ได้เด้อครับตามกฎหมายนะ ถ้าเขาบ่จ่ายค่าเช่าน่ะ ท่านต้องเฮ็ดตามช่องทางที่กฎหมายกำหนดไว้ก่อน เออท่านต้องบอกเลิกสัญญาก่อนในกรณีที่สัญญาเฮ็ดกันไว้เป็นเดือนจ่ายเทื่อนึงหรือปีนึงจ่ายเทื่อนึงแบบนี้แต่ว่าถ้า สัญญาจ่ายกันเป็นมื้อจังซี่ท่านบอกเลิกได้ทันทีเลยแล้วเขาก็ต้องออกเลย ครับ ท่านต้องเบิ่งดีๆเด้สัญญาไปตัดน้ำตัดไฟเขา ของเขาเสียหาย นั่นบ่ครับตู้เย็นเขาอ่ะเกิดเขาเป็นร้าน ขายเนื้อย่างเนาะเขามีตู้แช่เนื้อเขาแช่ลูกชิ้นแช่ตับไตไส้พุงสิงสาราสัตว์เอาไว้คน มาใส่บริการอืม จิ้มจุ่มก็ดีหรือเนื้อย่างเกาหลีเกาเหลือหยังสินะครับบาดนี้ท่านไปตัดไฟเขาอ่ะเขาบ่อยู่เขาไปต่างจังหวัดนี่ หรือเขาไปหาค่าเช่าให้ให้ท่านอยู่เขาอ้างเนาะ ของเขาแช่เต็มตู้เย็นท่านไปดึงออกเลยดึงปลั๊กออกไปตัดไฟเขาอ่ะเอามิเตอร์ออกเลย เออกลับมาสามมื้อ น้ำไหลเป็นทางตู้เย็น อืมตัดไฟไฟบ่มีหมู เครื่องใน อุปกรณ์ในการกินเสียหายเบิด <laughs> ท่านจะเฮ็ดจังไดครับบาดนี้ซวยละท่าน ไปตัดไฟเขาตัดน้ำเขาจังซี่เขาบ่มีน้ำอาบเขาบ่มีแนวซักผ้าซักแพรก็เป็นเรื่องขึ้นมาเลยครับเฮ็ดบ่ได้เด้อครับตัดเฮ็ดบ่ได้เลย อย่าไปหาเฮ็ด ครับท่านต้องบอกกล่าวเขาก่อน เอ่อในหนังสือบอกกล่าวเขาหนังสือบอกเลิกสัญญาหรือให้โอกาสเขาสิบห้ามื้อให้มาจ่ายค่าเช่าถ้าบ่จ่ายค่าเช่าแล้วจะดำเนินการแบบใดแบบใดต้องบอกเขาไปเด้บ่แม่นอยู่ซื่อ เอาหม้อมิเตอร์ออกเอาสร้างมาเอาหม้อมิเตอร์ออกเอามาดน้ำออก บ่ให้มัน ใส่น้ำใส่ไฟ บีบบังคับมันเฮ็ดบ่ได้เด้อครับถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของบ้านก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาเช่าท่านเมื่อเขาผิดสัญญาท่านต้องไปดำเนินการตาม ขบวนการของกฎหมายขั้นตอนของกฎหมาย เออ แล้วมันก็ค่อนข้างจะซ่านำนะครับขั้นตอนกฎหมายบอกกล่าวก่อนจังซี่สิบห้ามื้อใจสิขาดล่ะ สิบห้ามื้อคือจังมันอยู่ไปฟรีๆนี่ครับมันบ่เว้านำเฮาซ้ำเด้ตื่นเช้ามันก็ออกไปค่ำมาเฮาถามค่าเช่ามันก็เสยก็เข้าบ้านปิดประตูนอนเลยอ้าว คือเป็นแนวนั้น แม่นบ่ครับทั้งเจ็บทั้งเหม็นในบ้านเออหรือท่านจะใช้วิธีการใหม่แบบ เข้าไปในห้องเช่าเลยเข้าไปในบ้านมันเลยมีกุญแจสำรองเด้ไขเข้าไป ไปเบิ่งของมีค่ามีหยังจะเอามาเป็นประกันเด้บ่จ่ายค่าเช่าเบิ่งไว้ว่ามีทีวีจอแบนเออมีคอมพิวเตอร์เออมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ เออมีตู้เซฟอยู่เบิ่งไว้ก่อนเข้าไปในบ้านเขานี่เข้าไปบ่ได้เด้อครับ มันจะไปบุกรุก ห้องเช่าเขาเด้หรือบ้านเช่าเด้แม้ว่ามันจะเป็นชื่อท่านก็ตามโฉนดนะหรือท่านจะมีทะเบียนบ้านก็ตามทรัพย์สินเป็นของท่านก็ตามนะครับ เดี๋ยวโทษมันจะนำมา เออเขาอาจจะไปแจ้งความว่าท่านบุกรุก ท่านอ้างว่าฉันเป็นเจ้าของเอ้าเขามีสัญญาเช่าอ้าวมันผิดสัญญาคุณก็ต้องไปเรียกร้องทางศาลค่าเช่าเขาผิดสัญญาเช่าบ่แม่นว่าเขาไป ในที่เช่าของเขาโดยพลการถ้าเขายินยอมบ่เป็นหยังครับ หรือเอากุญแจไปคล้องอีกดอกนึงลูกนึงเลย แม่กุญแจไปคล้องหรือเอาโซ่ไปพันไว้บ่ให้มันเข้าบ่ให้มันออก เออ เขาเข้าห้องเขาบ่ได้ เขาออกจากห้องบ่ได้บางเทื่อเขาบ่ทันออกมาท่านเป็นล็อกกุญแจเขาไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้ลูกเขาไป <laughs> เรียนหนังสือบ่ได้ท่านซวยเด้ครับ แม่นบ่ครับไปขังเขาไว้อ่ะนี่ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาว่านั่น เกิดเป็นปัญหาทางคดีอาญาขึ้นมาเด้ครับ เฮ็ดบ่ได้นะครับ ตัดน้ำตัดไฟก็บ่ได้เขาไปในห้องเขาโดยพลการก็บ่ได้เออไปล็อกกุญแจก็บ่ได้ เออไปเคลื่อนย้ายทรัพย์สินเขาออกมาขนของมันออกมาเบิดเลยทำความสะอาดห้องเพื่อให้คนอื่นเช่า ค่าเช่าที่ค้างอยู่ ให้มันไปบ่เอานำหัวมันดอกสองเดือน ยอมถิ่มไปแต่ว่าสิเอาของมันออกมา เปิดประตูตัดกุญแจเข้าไปขนออกมาเบิดเลยอันนี้เฮ็ดได้บ่ <laughs> เฮ็ดบ่ได้นะครับท่านจะไปหาเฮ็ดได้ เดี๋ยวเขาไปแจ้งความว่า ตู้เย็นเขาพังทรัพย์สินเขาหายคอมพิวเตอร์เขาพังเพ อ้าวซวยแล้วบัดนี้ เออ เฮ็ดบ่ได้นะครับเฮ็ดบ่ได้เลย ถ้าจะขนเขาต้องยินยอมหรือเขามาเบิ่งนำเขาต้องอยู่นำหรือท่านต้องมีมาตรการอย่างอื่นนะครับ บ่แม่นว่าเขาไป ไขกุญแจมีกุญแจสำรองหรือตัดแม่กุญแจเข้าไป เออเฮ็ดบ่ได้ครับ แม้กระทั่งไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเขานี่ก็เฮ็ดบ่ได้เด้ บางเทื่อเขาเฮ็ดงานลูกเขาเรียนหนังสือผ่านอินเทอร์เน็ตเขาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ข้อมูลเฮ็ดส่งครูการบอกการบ้านท่านไปตัดอินเทอร์เน็ตเขา เฮ็ดเวียกบ่ได้ซวยอีกส่งงานบ่ได้ทั้งอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ซวยอีก เออเจ้าของบ้านผู้ให้เช่าต้องระวังดีๆนะครับบ่แม่นว่าท่านเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของทรัพย์สินล่ะ เฮ็ดหยังก็ได้ ครับมันได้อยู่สำหรับบางคนที่เขาบ่เอาเรื่องท่านเขายอมเขาบ่มีทางสู้เออตัดอินเทอร์เน็ตก็ ไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ได้ ไปเฮ็ดอยู่สำนักงานก็ได้ไปเฮ็ดอยู่บ้านหมู่ก็ได้ตัดน้ำตัดไฟก็บ่เป็นหยังน้ำไปอาบบ้านหมู่ไฟก็ค่ำมาก็นอนโลดบ่ต้องเปิดหยังอากาศเย็นอยู่ช่วงนี้ ถ้าเขายอมท่านบ่เป็นหยังแล้วครับ แต่ว่าถ้าเขาบ่ยอมก็หึดสู้ขึ้นมาเด้ ท่านตายเลยครับเพียงพำเนี่ยนี่เสียหายเลยตกเป็นจำเลยทางคดีอาญาได้บาดนี่หรือโมโหก็นั่นแบบทำลายร่างกายเลยตบหน้าเลยดึงผมกระชากเลยตีเข่าเลย เออมึงบ่ยอมจ่ายบ่ใส่กฎหมายแบบผิดๆศาลเตี้ย ไปทำลายร่างกายเขาอีกแม่นบ่ครับ เกิดรุนแรงมีอาวุธมีหยัง พยายามขายเลยครับถ้ามันเป็นอวัยวะสำคัญเอาปืนจ่อหัวเขานี่ เออหรือใส่มีดยาวๆนี่ครับฟันเขาจังซี่ถึงเขาลบท่านก็ตามนะครับ เขาไปแจ้งความพยายามฆ่าซวยเลย อืม หรือไล่เขาออกไปแบบหมูแบบหมานี่ เออโยนทรัพย์สินออกไปบ่ให้อยู่บ่ให้เขามากสิของเขาค่าเต็มห้องอยู่ท่านเฮ็ดบ่ได้แล้วครับเจ้าของบ้านคิดไหมทำไมนะครับอย่าไปเฮ็ดเด้ ท่านอยู่ภาคใดก็ตามครับอย่าไปเฮ็ดเด็ดขาด อืมผิดกฎหมาย กฎหมายบ่ให้เฮ็ด กฎหมายอาจจะซ่าแน่ครับบอกเลิกสัญญาก่อนเขาบ่ปฏิบัติตามจะดำเนินการแบบไหนหนึ่งสามสี่ห้าไปฟ้องศาลเรียกค่าเช่าเรียกค่าผิดสัญญาเรียกดอกเบี้ยเรียกเงินปรับเรียกเงินเพิ่มยังไปว่ากันเป็นขั้นตอนยืดยาวน่าเบื่อหน่าย ได้ไหมครับนั่นแล้วก็ต้องเช็ค ลูกค้า คนเช่าสิดีๆแน่ ว่าเขาเป็นแบบใด ลูกค้าก็ บางคนก็เหลือเกิน แม่นบ่ครับกาสิอยู่ฟรีจ่ายเดือนหนึ่งอยู่ฟรีเดือนหนึ่งอย่างนี้กาว่ามาเห็นงานอยู่เมืองอุบลนี่สองเดือนสิจ่ายเดือนเดียวพอ น้ำไฟใส่เต็มที่เลยเดือนแรกจ่ายครบเดือนที่สองเริ่มแล้ว ทีนี้ได้งานแล้วล่ะมาเห็นงานโครงการสองเดือนนั่นสิ เออจ่ายกาจ่ายเดือนเดียวพอ อีกเดือนหนึ่งฟ้องเอาโหลด ฮอดระยะเวลาที่จะจ่าย งานแล้วพอดีนี้เลย เออ อยู่ในห้องก็บ่เป็นของเขาจากอย่างพัดลมตู้เย็นแอร์เออหยังของเจ้าของผู้ให้เช่าเบิดเลยมาที่โตนอนอย่างเดียวแล้วก็ขยะกับทีมไว้เต็มห้องน้ำห้องส้วมเต็มห้องครัว นี้ ครับ อยู่เดือนหนึ่งอยู่สองเดือนจ่ายเดือนหนึ่งอืมอยู่เดือนหนึ่งจ่ายสิบห้ามื้อ <laughs> จังซี่แล้วเห็นบ่ครับก็เป็นปัญหาอีกครับแต่ว่าท่านต้องใจเย็นนะครับเป็นผู้ ให้เขาเช่าทรัพย์สิน สัญญามันมีต้องใส่สัญญาท่านต้องบอกเลิกสัญญาจังใดบอกกล่าวจังใดท่านไปเบิ่งไปศึกษาเบิ่งครับอย่าเฮ็ดโดยพลการตัดน้ำตัดไฟนี่ยาแท้เพราะมันเคยมีกรณีแบบนี้ เออเช่าตึกอยู่ เขาค้างค่าเช่านี่แหละครับเขาบ่จ่ายนี่แหละ เออ ท่านไปตัดไฟเขาเลย ครับผู้เช่าเขาก็ใจเย็นเด้ ตัดไฟเขา แต่ว่าบ่ได้ตัดเองเด้ไปแจ้งการไฟฟ้า ว่ายกเลิกหม้อบ่ใส่ครับ ไฟฟ้าก็มาเลยเจ้าของบ้านเขาเป็นเจ้าของที่เด้ยกหม้อเขาก็เอาหม้อออกครับ เออผู้เช่านี่ก็ไปขอหม้อพิเศษมา <laughs> เอามาติด เออ เห็นบ่ครับ เขาก็แก้ล่ำกันแนวนี่แหละมึงเอาหม้อออกกูไปขอหม้อใหม่มา เออเสียค่าใช้จ่ายแน่กะยามันแทนที่จะเอาเงินที่ จ่ายค่าหมอพิเศษติดตั้งหมอพิเศษนะ อืมไปจ่ายค่าเช่าเขาซะก็ดื้อแพงครับสุดท้ายแล้วก็ผิดกันฟ้องร้องกันเด้ครับฟ้องร้องกัน เรียกค่าเสียหายเรียกนั่นเรียกนี่ อืมสุดท้ายแล้วจักได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้แล้วเพราะเขาก็ไปแล้ว เออสิไปบังคับคดีก็ทั้งยาก แม่นบ่ครับบางเทื่อน่ะต้องไปเสียค่าจ้างทนายเด้ครับมาฟ้องร้องเรื่องเช่าทรัพย์สินนี่ วุ่นวาย ขนาดหนักเลย ครับแต่ว่าท่านก็ได้ค่าเช่าถ้าเจอลูกค้าดีผู้เช่าดีก็โอ้สบายเลยฮอดเวลาเขาจ่ายจ่ายจ่ายสิบของเช่าของโอ้เงินเป็นกอบเป็นกำ แม่นบ่ล่ะครับ บางคนเขาก็บ่พอใจอ้าวน้ำก็ไหลแน่บ่ไหลแน่ไฟก็ตกสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีแน่บ่มีแน่แต่ว่าเขียนไว้ดิบดีในใบโบรชัวร์ห้องพักสะอาดน้ำแห้งน้ำอุ่น แม่นบ่ครับมีเพียบพร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง มีลงมีลิฟต์เอาอีดีไปลิฟต์ก็ตายใส่ได้เป็นบางเวลา เออสามทุ่มเนี่ยก็ปิดลิฟต์ขึ้นบันไดเอาย่านพี่หลอกที่บ้านอยู่ชั้นเจ็ดพุ่นขึ้นบันไดเอาเถอะ ประหยัดไฟปิดลิฟต์ เออให้ย่างเอาออกกำลังกายเพิ่นว่า เออมียงมีย่ามหยัง ดูแลทรัพย์สินพร้อมปรากฏว่าไปอยู่รถหาย ของหายขี้ขโมยเข้าย่ามก็บ่มีจักคน เออเพื่อจะเรียกค่าเช่าแพงๆเมื่อเขาไปอยู่แล้วเขาบ่ได้แบบนี้ แม่นบ่ครับก็อาจจะไปแจ้งสคบเด้ เออ ท่านโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปแล้วมันบ่เป็นไปตามนั้น ของเขาหายอ่ะแล้วบ่มีไผรับผิดชอบหยัง น้ำก็ค่อยอาบน้ำก็บ่ได้เครื่องทำน้ำอุ่นบ่ทำงานในถ้าน้ำค่อยอาบทั้งหนาวบาดนี้ เช่าก็แพงนี่ครับบางเทื่อก็เป็นย้อนผู้ให้เช่า ครับ อืมห้องก็บ่สะอาด ทรัพย์สินก็บ่เรียบร้อยแม่นบ่ครับบางเทื่อก็หนวกหู เออ เจ้าของห้องเจ้าของบ้านก็เถียงกันทั้งลูกทั้งเมียตีกันจังซี่ครับด่ากันปล่อยกันนอนฟังเสียงเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเขาทะเลาะกันเป็นมลภาวะทางจิตใจ เขาเรียกว่าอยากจ่ายค่าเช่าหรือขอลดค่าเช่าเท่านั้นก็บ่ยอมบ่ยอมก็ จังได๋ก็สิหนีแหละบ่จ่ายหัวมันดอกเหี้ยเลยเดือนนึงมันยังได้ไปฟ้องเอา สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ไปฟ้องมันคุ้มบ่ล่ะครับ ไปจับเขาบ่ได้เด้ครับว่าเขาบ่จ่ายค่าเช่าไปจับเขาฉ้อโกงบ่ได้เด้ มันเป็นเรื่องผิดสัญญาเช่าผิดสัญญาทางแพ่งนะครับท่านจะบอกว่าบ่จ่ายเอิ้นตำรวจมาจับ บ่ได้ครับเป็นทางแพ่งท่านต้องไปฟ้องค่าเช่า สามพันห้าร้อย นี่นะไปฟ้องศาลจ้างทนายเบิดเป็นหมื่นบาทมันสิคุ้มบ่ล่ะพวกนี้ก็เลย ได้โอกาสเหี้ยเลย อยู่ของเขาฟรีๆเลยครับ แต่ว่าอย่าไปหาเฮ็ดเด้อครับใจเขาใจเฮาเทื่อเฮาเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้เนาะเฮาบ่ได้เป็นเทื่อลูกเฮาเป็นใหญ่มามันเป็นผู้มี ที่หลายๆแล้วมันก็สร้างบ้านสร้างหยังให้เขาเช่าจังซี่ครับแล้วมาเจอกับเจ้าของแบบนี้ อืม ของกรรมกงเวียนอย่าไปเฮ็ดครับอยู่ของเขาก็จ่ายของเขากินของเขาก็จ่ายของเขาซื้อของเขาจ่ายของเขา เออแม่นบ่ล่ะครับอย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดเด้อครับผู้เป็นเจ้าของที่หรือผู้ให้เช่านี่ท่านต้องระวังเลย ครับ บางคนว่าผมเป็นเจ้าของผมสิไปบุกรุกจังได๋มันบ้านผมโฉนดก็ซื้อผม บ่ซื้อผมก็ซื้อเมียผมแม่นบ่ล่ะของผัวคือของเมียของเมียคือของผัว เขามีสิทธิครอบครองโดยการเช่าท่านเข้าไปโดยพลการมันเป็นบุกรุกบ่ล่ะทรัพย์สินก็เสียหายบ่ล่ะ งัดประตูงัดห้องเขาเข้าไปน่ะ เออ บางเทื่อโมโหไปทำลายของเขาอีก แม่นบ่ล่ะ ผู้เช่าเขาเอาคืนได้บาทนี่อืมเขาเอาคืนได้ครับท่านหูหลูบเลยเสื้อผมนี่ครับกระบวนการของกฎหมายมีแต่ว่าบางเทื่อมันก็ซ่ามันบ่ได้ใจเฮาแต่ว่าก็ต้องเฮ็ด ใช่บ่ล่ะหรือตะลอมเบาดีๆเขาค้างอยู่ เจ็ดพัน เอ้าเจ้าใหญ่หนีมือใดเอาข่อยลดให้เหลือ ห้าพัน พ่อ ลูกค้าแบบนี้ก็ตัดใจซะให้มันฝ่าออกไปอย่าไปทะเลาะอย่าไปชวนทะเลาะอย่าไปให้ฟ้องร้องกันครับมันเสียเวลา เจ็ดพัน นี่เอาแค่ ห้าพัน พ่ออีก สองพัน ให้มันซะยกให้มันไปแล้วก็ขนของออกไปมือใดเฮ็ดสัญญาเอิ้นตำรวจมา เออเป็นพยานหรือไปลงประจำวันไว้ ทรัพย์สินเสียหายเถอะเลยมือให้เวลาอีกสิบห้ามือถ้าเจ้าว่ามาค่อยขนของออกได้นะอ่าตกลงกันไปลงประจำวันไว้ฮอดมือเขาขนของได้ครับแบบนี้ ขนของออกได้ครับแล้วก็ของไปเขาใส่กล่องใส่ลังไว้แต่ว่าใหญ่ของก็เสียหายเด้ตอนขนก็มีพยานอยู่ในหมู่บ้านบ่ล่ะมีก็เอาผู้ใหญ่บ้านมา เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่มาเฮ็ด บันทึกเฮ็ดข้อตกลงไว้ถ่ายลงถ่ายรูปไว้ มือถือก็แชะแชะแชะถ่ายไว้เป็นบ่ครับว่าคนออกมาโดยสภาพดีบ่ได้เสียหายหยังให้เขามาเอามื้อนั้นมื้อนี้ก็แจ้งเขาไปเขามาเอาของเขาอันนี้เฮ็ดได้อยู่ครับแต่ว่าต้องเป็น ขั้นเป็นตอนเด้บ่แม่นรวบอีลู่เข้าไปเลยคนออกมาโยนสะเลยหรือขายทอดตลาดเอาเงินที่ขายนั่นเอาผู้ใดอยากได้ของมาเด้อขายมื้อนี้พัดลมตู้เย็นคอมพิวเตอร์มีเบิดขายพวกเซายุ่มกันน่ะเพื่อจะมาจ่ายค่าเซาข่อยเอาติดคุกแล้วครับ ผู้ให้เซาติดคุกเลยมาลักของเขาท่านแล้ว แม่นบ่ครับอย่าไปหาเฮ็ดเสื้อผมนี่เอาอันนี้เป็นเรื่องตัดน้ำตัดไฟที่กำลังฮิตกันแล้วก็ได้ผลนะครับคอลเซ็นเตอร์ เอ่อบ้านแตกเลยตอนนี้ครับแล้วมันไปเดือดร้อนพวกที่เขาทำมาหากินสุจริตติล่ะ ชาวบ้านชาวซองที่เป็นคนกลุ่มหน่อยหรือเป็น เอ่อคน พื้นเมืองนะครับเขาก็เดือดร้อนติล่ะเขาใส่ไฟน้ำมันก็บ่มีระบาดนี่มาตรการไทยน้ำมันนี่เติมใส่รถบ่เป็นหยังแต่ว่าเอาแกลลอนมาซื้อเอาของมาหายมากอกนี่บ่ได้เขาหูว่ามันจะไปขายต่อจะเอาไป เติมเครื่องปั่นไฟ เออแต่ว่าเติมใส่ถังเนี่ยบ่เป็นหยังค่อยขายให้เจ้าอยู่แล้วมันก็มีการกักตุนวุ่นวายกันขนาดหนักเลย ครับ ให้พี่น้อง ครับ สอดส่องดูแล ลูกหลานเฮาผู้เฒ่าอยู่บ้านตามลำพังนี่ครับคอลเซ็นเตอร์ ครับมันจะมาตัวมาต้มมาตุนมันยังบ่ทันสูญพันธุ์หรอกครับตอนนี้มันกำลังอ่อนแรงอยู่กันตีหลายด่านเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆครับกดดันเรื่อยๆมันอยู่อะไรมันก็หนีมันก็ไปหาเฮ็ดแนวใหม่แต่ยังมีอยู่ครับทุกมื้อนี้มันก็ยังโทษอยู่โทษทุกมื้อโทษตลอด แล้วแต่ไผสิหลงกลมันก็ก็จับได้หลายรายอยู่เป็นตำรวจปลอมก็มีแต่งตัวเป็นตำรวจเป็นแก๊งเป็นหยัง เออเฮาอย่าไปหลงเชื่อเขาง่ายๆเด้อครับ